สวัสดีค่ะ พี่ณัฐมนต์นุ่นรักษานะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้เครื่อง CN Analyzer นะคะ เครื่องนี้นะคะสำหรับวิเคราะห์ธาตุคาร์บอนไนโตรเจนทั้งหมดค่ะ ด้วยหลักการ Combustion Method นะคะ ส่วนมากตัวอย่างที่ใช้วิเคราะห์ในเครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นดินพืชปุ๋ย อาหาร อาหารสัตว์ แล้วก็ขยะมูลฝอยนะคะ ตัวอย่างของเราเนี้ยจะห่อในฟอยล์ซึ่งทำมาจากดีบุกนะคะ แล้วตัวอย่างเราก็จะวางใน autoloader นะคะ ซึ่งในเตาตรงนี้นะคะ เราจะเซตอุณหภูมิที่ 950 องศานะคะ ซึ่งลักษณะในเตาข้างในนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในเตานี้เนี่ยจะมีสารเคมีแต่ละชนิดอยู่นะคะ เมื่อตัวอย่างของเราเนี่ยถูกผลักเข้าในเตานะคะ ซึ่งอุณหภูมิสูงภายใต้บรรยากาศออกซิเจนนะคะ ตัวอย่างของเราก็จะถูกแตกหักและออกซิไดซ์ออกมาอยู่ในรูปต่างๆนะคะ อย่างคาร์บอนเนี้ยก็จะอยู่ในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนไนโตรเจนนะคะก็จะอยู่ในรูปของ NOx นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีสารเคมีในแต่ละจุดเนี้ยค่ะ เป็นตัวกำจัด ตัวที่ไม่ต้องการออกไปนะคะ อย่างคาร์บอนไดออกไซด์นี้นะคะ เราก็จะมีสารเคมีในกลุ่มนี้ แล้วก็ในกลุ่มนี้ค่ะกำจัดออกซิเจนออกไปให้เหลือแต่คาร์บอน จากนั้นก็จะมีตัวตรวจวัดที่เราเรียกว่า IR detector นะคะ จะเป็นตัวตรวจวัดว่ามีคาร์บอนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนไนโตรเจนเนี้ยก็จะอยู่ในรูปของ NOx เราก็จะมีสารเคมีกลุ่มพวกนี้เหมือนกันกำจัด X ออกไปให้เหลือแต่ก๊าซไนโตรเจนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีฮีเลียมเป็นตัวพาไปสู่ตัวตรวจวัดที่เรียกว่า TCD ค่ะ ย่อมาจาก Thermal Conductivity Detector ก็จะตรวจวัดออกมาอยู่ในรูปของ Total Nitrogen นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะหาโปรตีนนะคะ เราก็จะเอาไนโตรเจนเนี้ยค่ะไปคูณกับ factor อย่าง factor ต่างๆอะค่ะ อย่างอาหารสัตว์เนี้ยเขาก็จะมี factor ตัวหนึ่งคูณออกมาเป็นค่าโปรตีนนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะใช้งานเครื่องนี้นะคะ เราจะต้องเช็คทั้งหมด 7 อย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คือจะเช็ค leak ของแก๊สออกซิเจนนะคะว่ารั่วไหม จากนั้นก็เช็คของฮีเลียม แล้วก็เช็คทั้งระบบนะคะ ถ้าทั้งก๊าซออกซิเจนแล้วก็ฮีเลียมกับทั้งระบบผ่าน ต่อไปเราก็จะ run blank นะคะ เราจะ run blank 3-5 ซ้ำ หรือไม่ก็ run จนกระทั่งค่า blank นิ่ง เราก็จะ calibrate blank นะคะ พอ blank เสร็จปุ๊บ เราก็จะ run standard EDTA โดยที่ standard นะคะ เราจะทำ curve ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งในแต่ละวันนี้เราจะ run standard EDTA แค่ 3-5 ซ้ำ โดยเทียบกับ curve เก่านะคะ เดี๋ยวพี่จะโชว์ curve เก่าให้ดูนะคะว่า curve ที่เราทำไว้นี้หน้าตาแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ curve ที่เราทำไว้นะคะ เราจะ vary ตามน้ำหนักนะคะ ตั้งแต่ 0.02 ไปจนถึง 0.3 นะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะ run standard 3-5 ซ้ำโดยเทียบกับ curve นี้นะคะ ถ้า run standard เสร็จนะคะ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือเราจะต้อง run QC QC เนี้ยจะเป็นตัวเช็คว่าเครื่องของเราเนี้ยยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ปกติหรือไม่นะคะ QC นี้จะเป็นตัวอะไรก็ได้ ที่เรารู้ว่ามีค่าคาร์บอนกับไนโตรเจนเท่าไหร่นะคะ อย่างในนี้เนี่ยเราจะใช้ EDTA ซึ่งคนละล็อตกับ EDTA ที่ใช้ทำ Standard Curve นะคะ ซึ่งมันจะมีค่าบอกอยู่ว่าคาร์บอนกับไนโตรเจนเท่าไหร่ เวลาเราวิเคราะห์ค่าเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะคำนวณดูว่าค่าที่วิเคราะห์ได้คูณด้วย100หารด้วยค่าจริงได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ โดยเทียบตามมาตรฐาน AOAC นะคะว่าถ้าความเข้มข้นอย่าง EDTA นี้นะคะ ความเข้มข้น 9.56% เราก็จะดูว่าเปอร์เซ็นต์การได้กลับเนี้ยจะอยู่ในช่วง 98-102% นะคะ ถ้าเราเช็ค QC แล้วค่าอยู่ในช่วงนี้ เราถึงจะให้น้องวิเคราะห์ตัวอย่างได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราวิเคราะห์ QC แล้วค่าการได้กลับไม่ได้อยู่ในช่วงตามที่ระบุนะคะ เราก็ไม่สามารถให้น้องวิเคราะห์ตัวอย่างได้นะคะ ซึ่ง QC นี้เราจะทำบ่อยแค่ไหนนะคะ เราจะต้องดูว่าตัวอย่างเรามีมากแค่ไหน ปกติเราจะเช็คทุกๆ 10 ตัวอย่าง run QC ครั้งหนึ่งนะคะ เหตุผลเพราะว่าสารเคมีที่อยู่ในนี้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวอย่างของเรา ถ้าตัวอย่างของเรามีความชื้นเยอะ สารเคมีกลุ่มพวกนี้ก็จะเสื่อมสภาพเร็ว สารเคมีกลุ่มนี้นะคะ นอกจากมีเตือนอยู่ในเคาน์เตอร์แล้ว บางครั้งยังไม่ถึงเวลาเตือน แต่มันก็เสื่อมสภาพก่อนเนื่องจากตัวอย่างของเราค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเช็คทีละจุดเลยนะคะ เริ่มแต่ออกซิเจนนะคะสตาร์ท ถ้ามันรั่วมันก็จะโชว์ตรงนี้ว่า leak จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของพี่นักวิทย์เช็คว่ารั่วตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลจากการเช็ค leak ของออกซิเจนนะคะ ปรากฏว่า pass ก็คือผ่านแสดงว่าออกซิเจนไม่รั่วนะคะ ต่อไปเราจะเช็ค leak ฮีเลียมนะคะ ว่าฮีเลียม leak ไหม สตาร์ท ทีนี้ก็ต้องรอสักครู่นะคะ ผลจากการเช็คฮีเลียมนะคะ ปรากฏว่าผ่าน แสดงว่าทั้งออกซิเจนและฮีเลียมผ่านนะคะ ต่อไปเราจะเช็คทั้งระบบนะคะ ทีนี้เช็คทั้งระบบเนี้ย ถ้าผ่านเราก็จะเริ่ม run blank ต่อได้เลย ค่ะ มันจะมี 2 ตัวนี้นะคะ ซึ่งในระบบเครื่องนี้เราไม่ได้ใช้งาน มันก็จะโชว์อย่างนี้ค่ะ ส่วนที่ใช้งานเนี้ยมันจะขึ้นคำว่า pass หมดเลย แสดงว่าเราเริ่ม run blank ได้เลยนะคะ เราจะวิเคราะห์ตัวอย่างโดยใช้เครื่องนี้เนี่ย ตัวอย่างของเราจะต้องมีปริมาณต่ำสุดที่วิเคราะห์ได้นะคะ อย่างคาร์บอนเนี่ยจะต้องประมาณ 0.005% นะคะ ถึง 50% ที่น้ำหนัก 500 มิลลิกรัม ส่วนไนโตรเจนนะคะ จะอยู่ที่ 0.008% ถึง 100% นะคะ ที่น้ำหนัก 500 มิลลิกรัมเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าตัวอย่างของเราเนี้ยไม่ได้อยู่ในช่วงนี้นะคะ เราจะใช้เครื่องนี้วิเคราะห์ไม่ได้ ผลที่ได้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะคะ อาจจะต้องไปใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ Kjeldahl method นะคะ ต่อไปเราจะเริ่ม run blank ก่อนนะคะ วิธีการ run blank นะคะ เราจะ login เราเลือกคำว่า blank แล้วก็เลือก method ที่ใช้งานนะคะ จากนั้นเราก็กด Analyze นะคะ การ run blank เนี่ยจะเป็นการ run โดยที่ไม่มีตัวอย่างอะไรเลย เป็นการ run ให้ระบบของเราเนี่ยจนค่า blank ที่ได้ 3-5 ซ้ำนิ่งไม่เปลี่ยนค่า เราถือว่า blank นิ่งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ highlight แล้วก็ calibrate blank นี้นะคะ ค่ะเรา run blank เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะ highlight blank เพื่อ calibrate blank นะคะ จากนั้นเราไปที่ blank blank นะคะ blank นี้เราจะ run 3-5 ซ้ำจนหรือไม่ก็ run จนกว่าค่ามันจะนิ่งนะคะ พอเรา calibrate blank เสร็จนะคะ ต่อไปเราจะ run standard EDTA นะคะ เราก็จะ login แล้วก็เลือกคำว่า EDTA นะคะ แล้วเราจะใส่น้ำหนักที่เราชั่งไว้นะคะ ตัวแรกก็คือ 0.2028 standard นี้นะคะ เราจะชั่งน้ำหนักประมาณ 0.20 กรัมนะคะ ประมาณ 3-5 ซ้ำนะคะ จากนั้นเราก็คลิกโอเคนะคะ แล้วเราก็จะเอา standard ซึ่งเราชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปวางในเครื่องอะค่ะ จากนั้นเราก็จะกด Analyze นะคะ Standard ก็จะถูกผลักลงเตาเผาเลยนะคะ ทีนี้ระหว่างที่เผาตัว standard ตัวที่ 1 เราสามารถใส่ standard ตัวที่ 2 ต่อได้เลยนะคะ หรือถ้าเราจะ run 3-5 ตัวเราก็จะคีย์ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น 0.2077 ตัวที่ 3 0.2043 ตัวที่ 4 วันนี้เราจะ run แค่ 4 ตัวนะคะ 4 ซ้ำนะคะ เนี่ยค่ะ Standard EDTA นะคะ วันนี้เราจะ run แค่ 4 ซ้ำนะคะ ทีนี้ต้องใช้เวลาตัวอย่างละ 4 นาทีถึงจะเสร็จนะคะ เมื่อเรา run Standard EDTA เสร็จนะคะ เราก็จะ highlight Standard นี้ จากนั้นเราจะคลิกคำว่า diff นะคะ มันจะ diff standard นี้เทียบกับ curve ที่เราทำไว้แล้วอะค่ะ diff diff มันก็จะปรับค่าให้ตาม curve ที่เราทำไว้นะคะ พอเราทำ standard เสร็จ จากนั้นเราจะ run QC อะค่ะ QC นี้อาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เราจะรู้ค่าของคาร์บอนไนโตรเจนว่ามีเท่าไหร่นะคะ ค่ะหลังจากเรา diff standard EDTA เสร็จนะคะ เราจะมา run QC กันนะคะ QC ก็คือเหมือนที่บอกค่ะ เป็นตัวอะไรก็ได้ที่เรารู้ค่าคาร์บอนกับไนโตรเจนนะคะ อย่างวันนี้เราจะใช้ EDTA นะคะ แต่ว่าคนละล็อตกับ EDTA ที่ใช้ทำ Standard Curve นะคะ เราก็จะคีย์ไปเลยว่า QC จากนั้นก็จะใส่น้ำหนักเหมือนตัวอย่างนะคะ คือ0ประมาณ 0.20 กรัมนะคะ จากนั้นเราก็คลิกโอเค แล้วก็เอาตัวอย่างไปวางเหมือน run standard นะคะ หลังจากนั้นเราก็กด Analyze นะคะ เครื่องก็จะผลัก QC ตกไปในเตาเหมือน run standard นะคะ เมื่อ run QC เสร็จนะคะ เราก็จะดูค่า QC โดยเทียบกับใบ cert ที่มากับ QC นะคะ ซึ่งในใบ cert นี้เขาจะเรียกว่าเป็น CRM ก็คือ Certified Reference Material นะคะ มันจะบอกค่ามาว่าคาร์บอนประมาณ 41.03 บวกลบ 0.2 ไนโตรเจนประมาณ 9.56 บวกลบ 0.07 แล้วทีนี้เราก็จะเอาค่าที่วิเคราะห์ได้ คูณด้วย100หารด้วยค่าจากใบ cert นะคะ แล้วเทียบกับ standard ตรงนี้นะคะว่าค่าที่ได้สมมุติ 9.56 เนี้ยมากกว่า 1%ค่าที่ได้กลับมาคือเปอร์เซ็นต์ recovery เนี่ยจะต้องประมาณ 97-103% นะคะ แต่ว่าจากการทดลองในวันนี้นะคะ เราได้ค่า QC 9.5698 คูณด้วย100หารด้วย 9.56 ประมาณ 100.10% แสดงว่าเครื่องของเราพร้อมที่จะวิเคราะห์ตัวอย่างต่อไปนะคะ แต่ถ้ากรณี QC ของเราเนี้ยไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ เราก็ไม่สามารถวิเคราะห์ตัวอย่างได้ เราอาจจะต้องมาเช็คสารเคมีในเครื่องใหม่ว่า สารตัวไหนที่มันไม่โอเค อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ถึงจะให้น้องวิเคราะห์ได้ เราจะชั่งน้ำหนักใส่ในฟอยล์นี้นะคะ เราจะมีอุปกรณ์ช่วยในการชั่ง จากนั้นเราวางในตาชั่งนะคะ หลังจากนั้นเราเซตเครื่องชั่งให้เป็น0ทีนี้น้ำหนักตัวอย่างนี้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นตัวอย่างอะไรนะคะถ้าเป็นขยะเนี้ยส่วนมากเราจะใช้น้ำหนัก 0.1 ถึง 0.15 นะคะเพราะว่าขยะเนี้ยมันจะตัวอย่างมันจะ เขาเรียกว่าฟูๆแล้วมันจะทำให้ติด autoloader นะคะ เราจะทำ2ซ้ำนะคะ แล้วเวลาเลือกตัวอย่างเราพยายามเลือกตัวอย่างที่มัน mix กันให้ดีนะคะ ประมาณ 0.15 กรัม พอเสร็จแล้วก็จดน้ำหนักไว้นะคะ4ตำแหน่ง หลังจากนั้นนะคะเราจะห่อตัวอย่าง วิธีห่อตัวอย่างนะคะ เราจะพยายามให้ข้างล่างอะค่ะ อย่าให้มันพองเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเครื่องนะคะ แล้วก็ ปิดให้สนิทมันจะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะเราอาจจะพับข้างบนนิดนึงก็ได้จากนั้นเราก็ไปวางในเครื่องได้เลยค่ะอันนี้คือตัวอย่างที่ชั่งเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ซ้ำที่2เราก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ พอเราจะใส่ตัวอย่างนะคะเราก็กดล็อกอินจากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อ นะคะแล้วก็ใส่น้ำหนักตัวอย่างก็คือ 0.1548 นะคะจากนั้นก็โอเค หลังจากนั้นเราก็เอาตัวอย่างไปวางนะคะ จากนั้นก็กด Analyze นะคะตัวอย่างก็จะถูกผลักเข้าเตาเผาเลยค่ะทีนี้มาตัวอย่างที่2ซ้ำที่2นะคะเราก็ทำอย่างนี้เราก็ใส่น้ำหนักไปเหมือนกัน 0.1576 นะคะ โดยที่ตัวอย่างหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลา4นาทีเสร็จนะคะมันก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์คาร์บอนกับไนโตรเจนให้น้องนะคะการสาธิตการใช้เครื่อง CN วันนี้นะคะก็เสร็จลงนะคะทีนี้ค่าที่น้องจะเอาไปใช้อะค่ะจะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์คาร์บอนทั้งหมดแล้วก็ไนโตรเจนทั้งหมดนะคะเหมือนที่พี่บอกตั้งแต่แรกว่าถ้าตัวอย่างเราไม่ได้อยู่ในช่วงที่เครื่องนี้วิเคราะห์ได้เราอาจจะต้องใช้วิธีอื่นวิเคราะห์นะคะถ้าน้องมีอะไรสงสัยก็สามารถถามพี่ได้เลยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ